สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะครับ จากที่เราได้ get data นะครับในโค้ด GS เรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเริ่มมาทำในส่วนของฝั่งหน้าบ้านหรือว่าไฟล์ index นะครับ เราก็คลิกไปที่ index ครับนี่นะครับ เราได้สร้างรอไว้แบบนี้แล้วนะครับในครั้งแรก จากนั้นนะครับให้ทำการเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า data table ครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Data Table นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ ในเว็บ Data Table นะครับ ใน EP นี้นะครับ เราจะพูดถึงหน้าตาใหม่ๆของ Data Table ใน 2024 นะครับ ซึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ แต่ใน EP 24 นี้เราจะทำให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้คลิกไปที่เมนูชื่อว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับขั้นตอนแล้วนะครับ มาที่ดาวน์โหลด คลิกไปที่ดาวน์โหลดก่อนนี่นะครับ พอคลิกมาที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็จะเห็น step 1 Choose Styling Framework นะครับ แน่นอนตรงนี้มันติ๊กไว้ที่ Data Table ให้เราแล้วนะครับ จากนั้น step ที่2นะครับ เราอยากได้สไตล์แบบ Bootstrap 5 นะครับ เราก็ ติ๊กลงไปแบบนี้นะครับ เป็น Data Table ตัวแรกมันเป็น default นะครับ ก็คือ Data Table ธรรมดานะครับแต่เราอยากได้ Data Table หน้าตาแบบ Bootstrap 5 นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ step ที่1นะครับ จากนั้นเราเลื่อนมา step ที่2นะครับ select package นะครับ เราอยากได้แพ็กเกจแบบ jQuery 31 Bootstrap 5 Data Table อะไรต่างๆนี้นะครับ เราอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ Bootstrap 5 นะครับ เลือก Bootstrap 5 เลือก Data Table นะครับ และเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้ หรือเลือกเฉพาะที่เราต้องการก็ได้ ใน step ที่ 2 นี้ผมจะเลือกแค่ Bootstrap 5 กับ Data Table 2 อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ extension ส่วนขยายนะครับ ในพื้นฐานนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เพิ่มเติมในส่วนของ date time fix header อะไรต่างๆนะครับ ผมก็ยังไม่ติ๊กพวกนี้นะครับ ก็ ข้ามไปได้เลยนะครับ หรืออาจจะมาเอาตัว responsive เนี่ยเอาสักหน่อยนะครับ responsive นี่นะครับตัวนึงนะครับ ในส่วนของนะครับ extension นะครับ สรุปแล้วก็คือนะครับ step ที่ 1 ผมเลือกเป็น Bootstrap 5 นะครับ step ที่2เนี่ยผมเลือก Bootstrap 5 กับ Data Table นะครับ step 3นี่ผมเลือกเป็น responsive นะครับในเมนูดาวน์โหลดนี่แหละนะครับ จากนั้นเลือกมา step นี้เราจะเห็นว่า pick a download method นะครับ แล้วมันก็จะมีแท็บ CDN นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น minify กับ concatenate นะครับ และเราก็จะเห็นโค้ด CDN อยู่ข้างล่างนะครับ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ เราก็ทำการคลุมเลยนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เอาแค่นี้ไปจบเลยนะครับ คลิกขวา คัดลอกนะครับ อันนี้เราเรียกว่า CDN ของ Data Table นะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำแบบเดิมแล้วนะครับ เรามาเลือกตรงหน้าดาวน์โหลด แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเอา แล้วก็ได้แบบนี้มาเลยนะโอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะกลับไปที่หน้าเว็บ HTML นะครับ โค้ดนี้ไปวางที่ไหนนะครับ มันจะวางไว้ในส่วนของก่อน slash head นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้ เคาะ enter ลงมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เราใช้นะครับ link href กับ script src มีแค่นี้เองครับสำหรับ Data Table 2024 เรานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ เราเรียกว่าตัว jQuery นะครับตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ผมขอเคาะ enter ลงไปตรงนี้นะครับ วิธีการเอา jQuery มาใส่นะครับ ก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์คำว่า cdn นะครับ แล้วก็วรรค jQuery นี่นะครับ cdn วรรค jQuery ครับ เลือกตัวนี้เลย จากนั้นนะครับมันก็จะมี jQuery cdn cdn js นะครับ library นะครับ มีหลายตัวนะครับ เอาตัวไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกตัวนี้กันแล้วกัน jQuery library cdn js ตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแถบสีส้มข้างบนสุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นสคริปต์ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางเนี่ย ให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งเป็นการ Copy นะครับ คลิกตรงนี้เป็นการ Copy Copy เสร็จนะครับ ก็เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ Ctrl V ลงไป นี่คือตัว jQuery เรียบร้อยครับ เราจะใช้แค่นี้นะครับ ในการแสดงตารางด้วย Data Table นะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่จะแสดง Data Table ได้นะครับ มันก็จะต้องเอาตารางมาโชว์ในส่วนของ body slash body ตรงนี้นะครับ ผมขอนะสร้างเป็น container นะครับไว้ก่อนนะครับ ก็คือ div นะครับ div แล้วก็ class นะครับ container นะครับ สร้างกล่องไว้สำหรับใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ slash div นะครับ เป็นการสร้างกล่องไว้นะครับ เราเรียกว่ากล่องคอนเทนเนอร์เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้กลับมาที่นะครับหน้าเว็บของ Data Table อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกด้านซ้ายมือทีนี้นะครับ มันก็จะมี example มี manual คู่มือการใช้งานอะไรเงี้ยนะครับเราลองคลิกไปที่ example ดูนะครับ example ดูนะครับ มันก็จะมีว่าคุณอยากจะเอาตัวอย่างตัวไหนนะครับมาใช้งานอย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมจะไปที่นะครับ Bootstrap 5 นะครับ ผมก็คลิกไปที่ Bootstrap 5 ตรงนี้เลย นี่มันก็จะโชว์ว่าถ้าแสดงหน้าตาแบบ Bootstrap 5 จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ตัวอย่างให้เราเห็นแบบนี้ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจละนะครับ เพราะว่าเราได้แล้วนี่นะครับ ส่วนนี้นะครับตัว JavaScript กับตัว CSS ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจเลยนะครับ เพราะว่าเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะสนใจตรงคำว่า HTML ครับนี่เราคลิกมาที่ HTML จากนั้นนะครับให้มาเลือกนะครับคำสั่งบรรทัดแรกแค่นี้พอนะครับนี่ Ctrl C ได้เลยครับนี่หรือ Copy ก็ได้คลิกขวาคัดลอกนะครับ จากนั้นเอามาวางในคอนเทนเนอร์เลย Ctrl V นะครับ Ctrl V แบบนี้เลยนะครับ พอเราวางเสร็จนะครับโอเคนะครับ เราได้ตัวอย่างนี้มาแล้วนะครับ ว่าเวลาแสดงข้อมูลในตารางเนี่ยมันจะแสดงใน table id example นะครับเป็น table แบบนี้ width 100%โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะเลื่อนขึ้นไปโทษที <laughs> นะครับ มาด้านซ้ายมือมันจะมีคำว่า data source ครับ ให้เราคลิกไปที่ data source หนึ่งครั้งครับ นี่นะครับมาที่ data source จากนั้นนะครับมาดูว่าข้อมูลที่เราจะเอามาโชว์ เราจะใช้ JavaScript source data นะครับ ให้เราคลิกไปที่ลิงก์นี้แหละ JavaScript source data ครับ คลิกได้เลยครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตานะครับ data table ตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วเราจะเห็นครับว่าพอมันเป็น JavaScript ตรงนี้นะครับ มันจะต้องมีข้อมูลลักษณะนี้ก็คือ data set นะครับ เป็นลักษณะของ array 2 มิตินะครับ ซึ่งเรานั้นได้ทำการเตรียมไว้แล้วเห็นไหมครับ ตอนที่เรา logger ดูเห็นไหมครับ ใน EP 1 เราได้ array 2 มิติมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ return ค่า array 2 มิติเนี่ยมาที่ฝั่ง JavaScript เพื่อเอามาใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนการเอาข้อมูลมาแสดงนะครับ เขาก็จะใช้โค้ด new data table ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาคอลัมน์นะครับ แล้วก็เอาชื่อของคอลัมน์เนี่ยมาโชว์ในลักษณะนี้ โอเคทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ในไฟล์ index ของเราในไฟล์ index ของเรานะครับ ก่อน slash body โอเค หลัง slash div นี้เคาะ enter ลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า script นะครับ script แล้วก็ slash script นะครับ แบบนี้ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางนะครับเคาะ enter slash script ลงไปครับ พิมพ์คำสั่งแรกก็คือ window นะครับ dot add event ครับ listener นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้เลยนะครับ มันเป็นคำสั่งฟังก์ชันนะครับ เมื่อ Windows นะครับ ดักเหตุการณ์อะไรนะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ single quote ลงไป DOM นะครับตัวใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็ content นะครับ content แบบนี้นะครับก็แล้วก็ loaded loaded นะครับ DOM content loaded นะครับ มันเป็นชื่อฟังก์ชันนะครับ ที่มีการโหลดข้อมูลนะครับ จากนั้นใส่คอมมาคั่นก่อน แล้วก็ทำเป็นฟังก์ชันขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะใช้ฟังก์ชันแบบ arrow นะครับ ก็คือฟังก์ชันสั้นๆ ก็คือเปิดวงเล็บขึ้นมาใส่เครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปีกาเปิดปิดแบบนี้ครับ เคาะ enter หนึ่งครั้ง โอเคนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ เสร็จแล้วก็จะให้นะครับไปเรียกข้อมูลจาก Google Apps Script ของเราก็คือพิมพ์คำว่า Google นะครับ dot script แบบนี้ครับ dot run นะครับ แล้วก็เมื่อได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วให้ไปทำฟังก์ชันที่ชื่อ with success handler นะครับ with นะครับ success handler ครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ จากนั้นไปเรียกฟังก์ชันฝั่ง GS ก็คือชื่อ get data นี่นะครับ เราตั้งชื่อว่าอะไรตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้นะครับสมมติว่าผมจะขอเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่กันแล้วกันนะครับ get data เนาะเป็น 2คำก็ copy ชื่อฟังก์ชันนี้มาเลยนะครับมาใส่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิมพ์จุดลงไปก่อน dot get data แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด Windows ขึ้นมานะครับ ให้ไปเรียกฟังก์ชัน get data นะครับ ความหมายนะครับ เมื่อเรียกได้แล้วนะครับ เมื่อเรียกฟังก์ชันมาได้แล้วนะครับ เราจะให้มันไปทำงานในฟังก์ชันอะไรก็อยู่ในวงเล็บของ with success handler นะครับ ในที่นี้ผมจะให้มันไปโชว์ data หรือไปโชว์ table ขึ้นมานะครับ show table ให้ไปทำฟังก์ชันชื่อว่า show table นะครับ ก็ copy ชื่อนี้ไว้ จากนั้นเราก็มาสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ ฟังก์ชันชื่อว่า show table นะครับ ก็คือชื่อนี้แหละนะครับ เอามาเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็จะรับตัวแปรชื่อว่า res นะครับ ข้อมูลที่จะถูกส่งมาจากฝั่ง GS นะครับ ก็คือหลังจากที่ return มาเป็น object ตัวนี้แหละครับ เราก็จะรับมาในตัวชื่อว่า res นั่นเองนะครับ มารับในตัวนี้นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดครับ ทีนี้นะครับเมื่อข้อมูลรับมาจาก res แล้วนะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับสมมติว่าผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า const ก็แล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือ data นะครับ เราจะเอา data Const data มีค่าเท่ากับ res ที่รับมานะครับ dot data นะครับเนี่ยเราส่ง data ตัวนี้มานะครับเนี่ย data ตัวนี้มาตัวแรกเนี่ยเราก็รับเป็น data นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว title หรือว่าตัว header นะครับ const header นะครับ มีค่าเท่ากับ res เหมือนกันนะครับ dot header นะครับ แต่ทีนี้นะครับมันมาในรูปแบบของ array นะครับเราก็จะทำการ map เอานะครับข้อมูล ก็เป็น res header map ครับ dot map แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ ในวงเล็บนี้เขาเรียกว่า callback function นะครับ เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับในที่นี้จะตั้งชื่อว่า header ไม่มี s นะครับ header ไม่มี s มีค่าเท่ากับเครื่องหมายมากกว่า อันนี้เป็นฟังก์ชันละนะครับแล้วก็ปีกาเปิดปิดคำสั่งที่จะใช้ในการ เขียนนะครับค่า return นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า return นะ return นะครับ กลับไปเป็น object นะครับก็คือ title นะครับ title colon header header ตัวนี้ไม่มี s นะครับก็คือ header ตัวนี้แหละนะครับที่เราไป map เอาเนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับ return ตัว title ตัวนี้ นะครับตัวที่มันจะโชว์ นะครับในตัว HTML เรานี่แหละนะครับ เวลาที่มันมาโชว์ในตรงนี้นะครับนี่ header ตัวนี้อุ้ยโทษทีนะครับ นี่นะครับ เราจะ return ตัวนี้นะครับ เป็น object title colon นะครับตัวนี้มันจะไล่ของมันเองพอเรา map แล้วมันก็จะไล่เองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เอาตัว header มาใส่นะครับในสคริปต์ตามนี้เลยนี่นะครับ พอเรากำหนดตัวแปรแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เหลือแค่ เอาข้อมูลมาโชว์แค่นั้นเองนะครับอ่ะเรา enter ลงมาครับ วิธีการเอาข้อมูลมาโชว์เอามาอย่างไรนี่นะครับเราก็ใช้คำสั่งตามนี้เลยก็ได้นะครับนี่นะครับผมจะก๊อปมาเลยนะครับ เนี่ยก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ มาจนถึง data set ตรงนี้นะครับ Ctrl C เลยครับ แค่นี้นะครับจาก new data table มาถึง data set แค่นี้นะครับ Ctrl C มาเลย นะครับหรือคลิกขวาคัดลอกก็แล้วแต่ จากนั้นนะครับเอามาวางตรงนี้นะครับตรงเคอร์เซอร์กระพริบตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ พอวางลงไปเสร็จนะครับตอนนี้ Data Table ของเรา ID ชื่อว่า example นะครับตัวอย่างของเราตัวนี้ก็เป็น example 2 อันนี้ต้องตรงกัน ถูกต้องแล้วนะครับตรงกัน ทีนี้คอลัมน์นะครับเนี่ยคอลัมน์เราทำ header ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวอย่างเขานี่เราไม่ได้ใช้ลบทิ้งได้เลยนะครับ จากวงเล็บสี่เหลี่ยมก้ามปูไปถึงวงเล็บสี่เหลี่ยมก้ามปูที่เรา delete ทิ้งได้เลยนะครับ ให้เหลือแค่คอมมาแล้วก็เอาตัวแปรที่ชื่อว่า header ตัวนี้มาโชว์แทน เอามาใส่ตรงนี้ Ctrl V ลงไปแบบนี้ มันก็จะเป็นคอลัมน์ header นะครับ data นะครับ ก็คือ data set แต่เราตั้งชื่อตัวแปรตัวนี้ว่า data โอเค ให้มันตรงกันก็ได้ จะได้ไม่งงนะครับก็กำหนดชื่อตัวนี้เป็น data set ก็แล้วกัน นี่นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ นี่นะครับ data set ตัวนี้ก็ data ก็คือ data set นะครับ แล้วก็คอลัมน์ก็คือ header ตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็แปลว่าข้อมูลจาก Google Sheet ส่งมาที่สคริปต์สคริปต์ก็ส่งมาที่หน้าบ้าน มันก็จะต้องแสดงข้อมูลออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ทำไมเป็นสีแดงเดี๋ยวนะครับ มันจะต้องมีตัวอ๋อโอเค ตัวนี้ต้องปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องปีกกาปิดนะครับ นี่มันไม่ครบ โทษทีนะครับ มันไม่ครบ โอเค กดบันทึกได้ครับ นี่กดบันทึกได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบดูว่านะครับทำโค้ดแค่นี้มันจะแสดง Data Table ได้จริงหรือเปล่านะครับ วิธีการเราก็ทดสอบเว็บแอปของเราเลยครับ คลิกนำการทดสอบไปใช้งานครับ คลิก แล้วก็กดลิงก์ทดสอบตรงนี้ได้เลยครับ โชว์ข้อมูลมาดูครับ มาไหมนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมา แปลว่าเราต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน แล้วก็คลิกขวาครับคลิกขวาก่อนนะครับ มาที่ตรวจสอบครับ จากนั้นคลิกมาที่เครื่องหมายนี้ครับ แล้วเลือกไปที่คอนโซลครับ มัน error อะไร โอเคนะครับ เขาบอกว่า missing วงเล็บปิด after โอเคนะครับ แปลว่าผมต้องทำโค้ดตรงนี้ผิดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ show table นะครับโอเคเนี่ยนะครับ อันนี้ก็แสดงว่ายังไม่ครบนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นปีกกาเปิดปิดตรงนี้นะครับ ผมปิดผิดที่ครับโอเคนะครับทำให้เห็นว่าผิดยังไงแก้ยังไงด้วยนะครับจริงตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นนะครับปีกกาเปิดแล้วก็วงเล็บปิดตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ค่อยมา new data table ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้นะครับชื่อตัวแปร header ตรงนี้ก็คือ 1 จุด โอเคนะครับ กดบันทึกใหม่ครับนี่นะครับ ถ้าทำแล้วผิดก็แก้ให้ดูเลยนะครับ เสร็จแล้วมาลอง refresh ดูใหม่ครับ ว่าตารางจะขึ้นมาโชว์จริงไหมครับ โอเคนะครับ Add event listener is not function ต้องพิมพ์คำสั่งผิดอีกแล้วนะครับ มาดูครับว่าผิดตรงไหน window dot add event ไม่มีตัว t ครับนี่ครับ โอเคนะครับ กดบันทึกครับนี่แก้ให้ดูเลยนะครับผิดให้ดูแก้ให้ดูนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าขึ้นแบบนี้ทำไมทำตามแล้วไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้นะครับโอเคผม refresh อีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นวิธีการเขาเรียกว่า debug ให้ดูหรือว่าดูคอนโซลให้ดูด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่ามันดูยังไงทำไมทำแล้วมันไม่ขึ้นมันติดตรงไหนอะไรยังไงแบบนี้เลยนะครับโอเคนี่มาแล้วนะครับนี่มาแล้วมาแล้วนะครับโชว์แล้วนะครับ ข้อมูลแสดงผลออกมาแล้วนะครับ ขอปิด log ดูนะครับนี่นะครับ ข้อมูลก็โชว์มาเรียบร้อยครับนะครับแต่ทีนี้สังเกตว่านะครับ บางทีข้อมูลเนี้ยมันจะขึ้นบรรทัดใหม่เขาเรียกว่ามันจะถูกตัดขึ้นบรรทัดใหม่ครับนะครับ ถ้าเราอยากให้ข้อมูลมันเต็มเลยอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปเพิ่มคำสั่งตรงนี้นะครับ ตรง table ตรงนี้นะครับ class table นี่ครับ เพิ่มคำสั่งนี้ลงไปครับ no wrap ครับ N O W R A P no wrap นะครับ กดปุ่มบันทึกครับ นะครับกดปุ่มบันทึก เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันครับสมชายเรียนดีดีมันตกลงมาสมชายต้องเต็มบรรทัดเลย กด refresh อีกครั้งหนึ่งครับ มาไหมนี่เรียบร้อยครับนี่ข้อมูลก็มาเรียบร้อยสวยงามนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับไปดูข้อมูลในสมาร์ทโฟนเนี่ยเวลาย่อมานี่นะครับ ข้อมูลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ข้อมูลมันส่วนหนึ่งมันจะหายไป และมันจะต้องเป็นการเลื่อนดูนี่นะครับเป็นการเลื่อนดูข้อมูลยาวๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากเลื่อนดูข้อมูลแบบนี้นะครับเราจะให้ตารางมันย่อลงไปเองเนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปเพิ่มอีกคำสั่งหนึ่งครับ มาเพิ่มตรงไหนนะครับมาเพิ่มตรงนี้ครับนี่นะครับ ต่อจาก Data Set ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้นะครับใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปก่อนการที่จะต่อคำสั่งนะครับใส่คอมมาแล้วเคาะ Enter นะครับ แล้วก็นะครับ พิมพ์คำว่า responsive ครับ นะครับ responsive sive แล้วก็ colon ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า true นะเป็นจริงนะครับ response true จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จเรามา refresh อีกครั้งหนึ่งครับ มา refresh ดู responsive ก็คือการ ย่อขยายหน้าจอนะครับตามอุปกรณ์นะครับเช่นถ้าข้อมูลมันเยอะไปมันก็จะถูกยุบลงมานะครับย่อลงมายุบลงมาแบบนี้นะครับนี่ นะครับก็จะยุบข้อมูลลงมานะครับข้อมูลที่ยุบลงมานั้นนะครับมันก็จะคลี่ด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับสัญลักษณ์นี้เป็น Data Table แบบใหม่นะครับเป็นแบบสามเหลี่ยมนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นวงกลมบวกเหมือนในอดีตนะครับ ถ้าเราอยากรู้ข้อมูลที่เหลือแล้วก็คลิกตรงนี้คลี่ลงมาแบบนี้นะครับมันก็จะโชว์ข้อมูลในส่วนที่มันย่อลงมานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ใน EP 2 ถือว่าเราดึงข้อมูลจากชีตจากตารางเนี่ย มาโชว์ใน Data Table สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือใน EP ถัดไปก็เป็นเรื่องของการตกแต่งตารางนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์การ ทำ ลิงก์ทำรูปภาพอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้ น่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังฝึกทำตามนี้ได้เลย แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ Data Table อย่างแน่นอน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ